ดีเซลท็อปสุดขับสี่ อยากจะเก็บไว้ใช้เองจริงๆคันนี้ มาอีกแล้วนะสำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วจำได้ไหมคันที่แล้วสวยจัดๆที่ถอยเข้ามาแล้วถ่ายวิดีโอเลย ผมบอกเลย คันนู้นว่าสวย คันนี้แม่งโคตรสวยกว่าคันนั้นอีกอ่ะอย่าบอกอย่านะอย่าหาว่าผมโม้มาดูกันเลยไปดูกันก่อนเลยรอบๆอ่ะไป เป็นไง เป็นไง บอกแล้วว่าคันนี้สวยจริงๆ สองพันสิบเจ็ด นะ ดีเซลท็อปสุด ขับสี่ อยากจะเก็บไว้ใช้เองจริงคันนี้ แต่ไม่เอาดีกว่า แบ่งให้เพื่อนๆไปใช้กันดีกว่า สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น โล มาดูกันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวรีวิวเป็นจุดๆให้เลยดีกว่าว่าสภาพคันนี้เป็นยังไง มา นี่จะบอกให้เลยว่าไฟหน้า นะคันนี้ ปกติถ้ารถวิ่งมาพวกสะเก็ดหินสะเก็ดอะไรมันต้องมีบ้างคันนี้เอาจริงๆแทบหาไม่เจอ แทบหาไม่เจอจริงอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ปั่นสียังไม่ได้เคลือบอะไรเลยนะอันนี้คือ มาจากบ้านลูกค้านี่นี่นี่ให้ดูไปเลยครับไปเรื่อยๆทะเบียนไม่ให้นะลูกค้าขอคืนนะครับดูไปเลยนะกระจังน่งกระจังหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยอะคันนี้แปลกมาก ไม่รู้ว่าลูกค้า วิ่งน่าจะวิ่งอยู่แต่ ในเมืองมั้งนะคันนี้ก็เลยดูเคลียนอยู่เหมือนกัน เนี่ยดูดิกริบเลยคันนี้เนียนมาก อือไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี โอ้โห สุดยอด อ่ะ มาดูยางกันหน่อย นี่ นี่ อ่ะ คันนี้ แม็กมีรอยครูดมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส เดี๋ยวเก็บให้ ยางปี สองพันสิบเก้า Maxxis นะครับ ขอบ สิบแปด ผ้าเบรกเต็มๆ มาดูใกล้ๆ อ่ะ ดูช่วงล่าง อ่ะ ผมไม่ได้ล้างจริงๆนะ คันนี้คือยังไม่ได้ล้างจริงๆ แต่รีบเอามาให้รีวิวดูก่อน เพราะผมว่าคนคันเก่าที่ขายไปแล้วถามหาเยอะมาก ผมจำไม่ได้นะ ผมจำไม่ได้ว่าใครที่เคยถามหาอยู่ ถ้าดูคลิปนี้รีบต่อกลับมาเลย ผมจำไม่ได้จริงๆ กระจกข้าง แอล อี ดี นะครับ มาให้มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ อ่ะ มา มาดู นี่ เดี๋ยวผมจะหาว่าผมโม้ ผมยังไม่ได้ล้างจริงๆ ร่องรอย เลอะเลอะนิดๆหน่อยๆ ผมยังให้ดูเลย คันนี้อย่างที่บอก มาจากบ้านลูกค้าจริงๆนะครับ อ่ะ ดูซอกดูอะไรก่อนเลย อ่ะ ดูเลย น็อตเดิม คันนี้เดิมจริงๆ เดิมสนิทเลย เดิมทุกเม็ด โอ้โห ใครพลาดคันที่แล้วนะ คันนี้อย่าพลาดนะครับ อ่ะ ดูซอกนี่ เห็นไหม ดูเลย ดูเนียนมาก เนียนจริงๆ คันนี้ ดีเซลนะครับ สองจุดสอง ไม่ต้องห่วงเรื่องประหยัด แล้วก็เรื่องความแรง โอ้ คันนี้ผมบอกเลย สุดๆ อ่ะ มาดู อ่ะ ไม่แกะแล้วนะ ขอบเสียรถ บอกว่าสวยก็คือสวยมาแล้วมีรถโดนรถทำสี ให้ค่าเสียเวลาด้วย เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวถ้ามี อ่ะ ไปเลยครับ อ่ะ ดูกันไปเลยครับ ดูตะเข็บ ดูขอบ ดูอะไรไปเลย ล้อแม็กหลังสวยนะ คันนี้ไม่มีรอยครูดไม่มีอะไร อ่ะ ลองดูกันเลยครับ ให้ดูแผงประตูด้วยนะ เดี๋ยวไล่แผงประตูให้ดู ฟิล์มสวยเชียว ไม่ลอกไม่แห้งไม่แตก เนี่ยเป็นไงครับ เนียนจริงๆคันนี้ โอ้โห คันนี้ถ้าผมบอกเลย ถ้าปั่นขึ้นมานะ อื้อหือ สีขาวๆปั่นให้ขี้ใครออกหน่อยนะ แจ่มเลย อ่ะ ดูครับ ดูซุ้มล้อดูอะไร เนียนกริบ ผมบอกเลยคันนี้เนียนกริบ น้อยมาก ที่จะภาพแบบซื้อรถแล้ว มาจากบ้านลูกค้าแล้วสภาพแบบ เอาจริงผมขายได้เลยอะสภาพเนี้ย อ่ะ ผมไม่ได้โม้นะ คันนี้ผมขายได้เลย แค่ล้าง ล้างรถให้หน่อย สภาพแบบนี้ไม่ ไม่มีใครมาติผมแน่ ผมกล้ารับประกันเลย นี่นะ All Wheel Drive นะครับ เป็นตัวขับสี่นะ ตัวท็อปแล้ว อ่ะ ดูเลย เห็นร่องรอย นี่เห็นไหม คราบเลอะๆนิดๆหน่อยๆ อย่างที่บอกมีขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น ผมไม่ได้ล้าง อย่างที่บอกเอามาให้ดูก่อนเลยจริงๆ คันนี้ อ่ะ ดูไล่ดูตะเข็บไปเลยครับ ดูเลย อ่ะ ไล่ดูตะเข็บไปเลย สุดมากคันนี้ ผมบอกเลยสุดมากๆ เห็นไหม รอยแต้มรอยอาร์ครอยน็อตเดิมอยู่ครบ นะ สบายใจได้เลยคันนี้ นี่เป็นไง ให้เห็นกันไปเลยดีกว่า ไม่มีการยัดไส้ไม่มีการให้เห็นสภาพแบบแห้งๆกันมาเลย ว่ามันเป็นยังไงเซ็นเซอร์รอบคันนะเหมือนเดิมคันนี้ คันก่อนจะมีชุดแต่งนะที่จะเป็น หางหลังนิดนึงคันนี้ไม่มีคันนี้คือเดิมๆใครชอบเดิมๆมาเอาไปคันนี้อ่ะดูเลยครับ ดูเลย โอ้โห เนียนมากคันนี้ ถือว่าเป็นสีขาวที่ลูกค้าดูแลดีมากนะ คราบไคลเหลืองๆไม่ค่อยมีเลยคันนี้ คราบไคลแบบขี้ไคลเหลืองๆปกติรถสีขาว จะมีครีไคลเยอะเหมือนกันนะแต่คันนี้ที่ผมดูแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ไม่ต้องห่วงคุณภาพที่ออกไปจากมังกี้คาร์ทุกคันขัดเคลือบให้ทุกคันสปาเบาะให้ทุกคันเพราะมันเป็นเบาะหนังเนาะขัดเคลือบหน่อยดีกว่า อ่ะมาดูอ่ะทีนี้ฝั่งคนขับ อ่ะดูแผงประตูคนขับดิ อ่ะดูเลยอ่ะดูน็อตดูอะไร ดูไปเลยครับ อ่ะ กล้องแพนมาที่แผงประตูคนขับหน่อย แผงประตูคนขับจะเป็นฝั่งที่ใช้งานเยอะที่สุดแต่นี่คันนี้ แบ็คไลท์ piano black ทุกอย่างดีมาก ดีเลยไม่ถลอกไม่อะไรเลยทุกอย่างสมบูรณ์ นะครับเบาะดูดิไม่มีทรุด อ่ะดูดู ดูนะครับดูเบาะดูอะไรไม่มีทรุดอ่ะ เป็นไง เนียน อ่ะอ๋ออันนี้ดูอันนี้ก่อนอ่ะดูรูน็อตไปก่อนก็ได้อ่ะดูน็อตไปก่อน อ่าอ่ะ โอเค นะเป็นไงล่ะ อย่ารีรออย่ารอช้า มังกี้คาหารถสวยๆมาแล้วอย่าช้านะไปดูภายในมา ภายในมาดูอ่ะมาเลยครับ ดูเบาะก่อนเลยอันนี้คือเบาะที่ยังไม่ได้ฟอกที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด ดูสิ เต่งตึงมากนะครับเต่งตึงแผงกลางเบาะคอนโซล piano black ทุกอย่างเฮ้ย เนียนจริงๆเนียนมากอ่ะแผนกล้องมาดูเลยครับ ถ้าเบาะพวกนี้นะเวลาฟอกขึ้นมานะใช้น้ำยาฟอกเบาะดีๆนะโหแบบมันจะเป็นพื้นผิวที่มาจากโรงงานแบบเนียนมาก อันนี้ยังมีคราบขี้ไคลนิดหน่อยนะแบบพวกครีมกันแดดอะไรพวกนี้มันจะมีขัดออกเหมือนจะไม่มีนะแต่เบาะพวกนี้ขัดออกมาขี้ไคลเยอะแน่ครับเดี๋ยวผมดูแลให้ขัดเคลือบเบาะให้นะครับสปาทุกอย่างอ่ะให้ดูเลขไมล์หน่อยให้ดูเลขไมล์หน่อย นะแปดหมื่นโลเป็นไง book service พร้อมนะครับระยะลูกค้าเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้เองนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาไม่กี่วันนี้เองเพราะฉะนั้นคันนี้ใครได้ไปเหมือนออกจากโชว์รูมก็คือใช้เลยครับ อีกหมื่นโลสบายๆนะ Book service พร้อมกุญแจสองดอก อ๋อ อ่ะทีนี้มาดู เบาะแถวสองหรือเบาะนั่งมั่งเป็นยังไงอ่ะดู ดูสิ ครบเครื่องมากคันนี้ ใครอยากได้รถเดิมๆสภาพสวยๆนะคันนี้ตอบโจทย์ที่สุด แปดหมื่น โล แจ๋วคันนี้แจ๋วจริง เนียนมาก ผมบอก คันนี้ผมพูดคำว่าสวยเดิม เยอะที่สุดเลยมั้งตั้งแต่คลิปตั้งแต่ถ่ายคลิปมาคันนี้ ดูดิ แอร์เย็น กลิ่นดี เครื่องเสียงโบ๊ทโอ้โหอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วคันนี้ ห้องเครื่องไม่ต้องดูหรอกเพราะยังไม่ได้ล้างมันก็เลอะตามสภาพ อ่ะเคาะราคากันไปเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวสปาเสร็จเราจะมีรูปให้ดูนะครับใครที่อยากดูขอเวลาสักวันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสปาให้วันนี้รีบร้อนอยากมานำเสนอก่อน ป้ายแดงล้านเจ็ด มังกี้ขาเคาะหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเรื่องยอดจัดไม่ต้องห่วงยอดจัด CX-5 ล้น ล้นล้นเลยแต่ถ้าเกิดอยากดาวอยากอะไรจัดให้ครับแต่ถ้าเกิดใครอยากฟรีดาวจัดให้เหมือนกัน อ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ร้อนมากเลยอากาศวันนี้โอเค อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะถึงพันแล้ว อยากให้ถึงพันนะเขาบ้างขอบคุณมากนะครับสำหรับแฟนคลับทุกคนอย่าลืมนะครับคันนี้สนใจติดต่อรีบโทรเข้ามานะช้าหมดอดจริงๆไปแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.